สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเมปากับช่อง Parisa อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมปาก็จะมารีวิวทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมของ LERCA นะคะ ซื้อมา 2 สีด้วยกันนะคะ ก็มีสีชมพูกะปิกับชมพูหม่นเทานะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสีชมพูกะปิก่อนละกันเนาะซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะได้มาในราคา 2 ชิ้น 199 บาทค่ะ ตอนนี้สภาพผมนะคะก็จะมีความแบบว่า เคยฟอกมาแล้วเนาะแล้วก็แบบว่าย้อมสีบ่อยนะคะ ก็เลย อยากเปลี่ยนสีผมแต่ไม่อยากย้อมนะคะ ก็เลยเลือกใช้ทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนะคะ วิธีใช้เนี่ยเราก็จะต้องสระผมก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเป่าผมให้แห้งนะคะ แล้วค่อย ทาเจ้าทรีทเมนต์ลงไปนะคะ ทิ้งไว้ 25-45 นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าหลังจากลงทรีทเมนต์เสร็จแล้วนะคะ ผมของเราจะเป็นยังไงคะ อันนี้ก็เป็นสีผมหลังจากที่ลงทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมของ LERCA เสร็จนะคะ สีที่ใช้ก็เป็นสีชมพูกะปิเนาะ จริงๆแอบคาดหวังให้มันแบบชมพูกว่านี้นิดนึง แต่ว่า ด้วยความที่พื้นผมเราไม่ได้ฟอกเพิ่มเนาะ เพราะว่าสภาพผมไม่ได้แล้ว ถ้าใครมีพื้นผมที่แบบออกเหลืองๆนะคะ เราว่าสีมันก็จะออกมาประมาณนี้ แต่เราไม่รู้ว่าสระไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีความพาสเทลขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ยังเป็นสีที่สวยนะคะ เป็นน้ำตาลอมแดงนิดๆ แล้วก็ สภาพผมนะคะก็คือ นุ่มขึ้นนะคะ ไม่ได้เสียเลยคือผมแบบ ฟูน้อยลงมาก แล้วก็จับดูแล้วแบบนิ่มขึ้นนะคะ ระหว่างทำก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าราคาก็ถูกด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะ ถ้าใครอยากใช้อยากให้ผมมันแดงมากๆนะ เราเคย ใช้ แว็กซ์แบบ 30 บาทที่ซื้อตลาดนัดสมัยมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือแดงจริง แดงมากนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรเนาะ เหมือนเอาสีมาลงผมอะ ก็ทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนสีผมแบบชั่วคราวนะคะ อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตไว้ใน description ละกันนะคะ อันนี้เป็นผมหลังจากสระครั้งที่2แล้วนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแดงขึ้นเท่าไหร่ รู้สึกน้ำตาลขึ้นเนาะ มีประกายแดงๆนะคะ ก็ผมก็น่าจะได้สีประมาณนี้นะคะ ก็ตอนแรกออกเหลืองๆเลยเนาะ แล้วก็พอลงสีชมพูกะปิก็กลายเป็นสีน้ำตาลประกายแดงค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการไป หามาใช้บ้างนะคะ หรือว่าอยากเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ปาจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย